หนึ่งกราบขึ้น กราบ ขึ้นกราบแบมือ
กราบแบมือค่ะ
กราบ
แบ
ขึ้น อ้าวฟัง
นั่ง
วันนี้รับทุน
พนมมือด้วย
นะยากรของประเทศที่โง่เขลา ไม่ตั้งใจเรียน ผู้ชายก็ติดยา ผู้หญิงก็เที่ยว ไม่มีคุณงามความดีไม่มีกัลยาณีของผู้หญิงนะ เนี่ยเรารับทุนไปเนี่ย อาจารย์ให้ทุนไปเนี่ยให้เราไปเรียน ให้เป็นประโยชน์ ซื้อดินสอซื้อปากกาซื้อสมุดนะ อย่าไปเติมบัตรเล่นอะไรต่ออะไรหมด ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เติบโตขึ้นมาเนี่ย ต้องรำลึกนึกถึงของที่วัด วัดให้อะไรกับเราหลวงพ่อวัดนี้ให้อะไรกับเรา ต้องจดจำตอบแทนกตัญญู เราเป็นลูกพุทธศาสนา ลูกของญาติโยมพวกเนี้ย พ่อแม่เราก็เป็นลูกพระพุทธศาสนาเราก็ต้องเป็นลูกพระศาสนา อย่าไปดูถูกพระศาสนา ศาสนาเนี่ยเขามีความ เจริญมีความสูงส่งอยู่แล้ว แต่คนที่อยู่ในพระศาสนาเนี่ยประพฤตินอกนี่นอกแนวเองไม่เกี่ยวกับศาสนา เราก็เช่นเดียวกันเนี่ย เติบโตขึ้นมาเป็นเยาวชนเนี่ย ต้องเป็นทรัพยากรพระศาสนา อุปถัมภ์ค้ำจุนดูแลพระสงฆ์ เจอพระสงฆ์ที่ไหนต้องอ่อนน้อมถ่อมตน เข้าใจไหมลูก
ตอบเข้าใจครับเข้าใจค่ะ
อ่อนน้อมถ่อมตนยังไงอ่ะ เดินมาพระเดินผ่านไปผ่านมายืดถวายความเคารพไหว้ ไม่ใช่เดินมาโยมผู้หญิงเด็กผู้หญิงเดินชนพระเลย อันนี้ก็ได้เรื่อง เขาเรียกว่าไม่ได้ฝึก กิริยามารยาท เขาก็จะมองแล้วว่าสอนแล้วเนี่ยเราต้องไปจดจำไปทำตาม นะครูเนี่ยสอนให้เราดีทั้งนั้นแหละไม่มีใครสอนให้เราเป็นโจรหรอก ไม่มีใครสอนให้เราเป็นนักเที่ยวนักสุเรนักเลงสุรานักเที่ยวผู้หญิงนัก ไม่ได้สอนให้เราเล่นการพนันหรอก นะไม่มีครูคนไหนเราที่สอนให้เราเล่นไฮโลอะ ไม่มีครูคนไหนที่เล่นน้ำเต้าหรอกไม่มีใครสอนหรอกในตำราก็ไม่มี นะแล้วก็ไม่มีครูคนไหนที่สอนให้หมวนยาเสพยาหรอก ไม่มี แล้วครูที่สอนดีๆเนี่ยเราต้องจำไว้ มาเนี่ยรับทุนเนี่ยอาจารย์ให้ไปแต่ละครั้งละครั้งเนี่ยบางทีอาจารย์ก็เบื่อหน่ายนักเรียนสมัยใหม่ ไปแล้วไม่รู้จักบุญคุณ
น้องอย่าไปคิดเดี๋ยวให้แม็กออกก่อนนะไปแม็กไปนั่งนู่น น้องนุบาลน้องพี่ได้นา
รับสองมือแบมือแล้วก็นี่หัวนิ้วโป้งรับ
แม็กไปต่อตรงนู้นเลยเดี๋ยวถ่ายรูปสองมือนะคะ
หัวนิ้วโป้งหนีบสวัสดี ไหว้หนึ่งครั้งแบมือแล้วหัวนิ้วโป้งมีหนีบนั่น สวัสดีแบมือหัวนิ้วโป้งหนีบนั่น
ปอยต่อมานี่เลยปอยมา
สวัสดี
มันจะได้น้อง
แบมือหัวนิ้วโป้งหนีบนั่นเข้ามา สวัสดี ตัวเล็กไม่ต้องรับเอาแบมือหยิบเลยหยิบเลยไม่ต้องแบมือหยิบเลย
ผู้หญิงหยิบเลยลูก
เลยครับ
ตัวยิงไอ้ลูกตัวเล็กหยิบเลยสวัสดีหยิบ หยิบเลย ตัวเล็กสวัสดีหยิบเลย
คนละซองนะลูก
คนละซองนะลูก
ฝึกเอาไว้เขาอยากให้ลูกคนอื่นก็มั่งลูก
เดี๋ยวบอกคนละสอง
หยิบลูก
สวัสดีหยิบนะ สวัสดีครับแล้วหยิบ สวัสดี
หยิบหนู
สวัสดีไหว้ไหว้
ไหว้ก่อนครับ
ไว้ก่อนลูก
ก่อน ปึ๊บหยิบ
เก่งมากค่ะ
ใช้ได้ สวัสดี หยิบ
โอ้ย
ไอ้เดี๋ยวนี้ป้อมพูดคุยด้วยเว้ยนี่เว้ย
อ๋อไม่ใช่ พาผอเข้ามา
ถ่ายรูปหมู่ค่ะ
อีกรูปอีกรูปเผื่อพลาด หนึ่งสองสาม